สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมืองไทยดี้ดีวันนี้นะครับจะนำท่านผู้ชมไปดูของดีนะครับที่มีอยู่ในภาคตะวันออกนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนานะครับที่จะ ดำเนินการขึ้นนะครับซึ่งเป็นแผนในระยะยาวเลยทีเดียวนะครับซึ่งจะมีความน่าสนใจยังไงนะครับ เราจะเริ่มที่จังหวัดจันทบุรีกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับพระอาจารย์ธาตุอธิปัญโยนะครับเจ้าอาวาสวัดเทพประทานครับซึ่งท่านจะมาบอกเล่าถึงเรื่องของการที่จะจัดสร้างนะครับสมเด็จองค์ปฐมพุทธเมตตาให้กับผมและท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับนมัสการพระอาจารย์ครับ
อืม
ครับพระอาจารย์ครับก่อนอื่นต้องเรียนสอบถามพระอาจารย์นะครับว่า เริ่มต้นแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะครับวัดตรงนี้นะครับวัดเทพประทานได้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับอาจารย์
อืม เดิมทีก็มี เอ่อมีโยมผู้ศรัทธานะเขา เขาสร้างวัดเอาไว้แล้วมันร้างไปหลายรอบ
อ๋อ
ร้างไปสี่ห้ารอบ แล้วพอดีอาตมาธุดงค์มา มาตรงนี้ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถ้าค่อยๆบูรณะขึ้นมาก็จะเป็นวัดก็ ใช้เวลานานพอสมควร
อืม ช่วงนั้นถือว่า ยากยากไหมครับ
อืมยากนะมันต้อง
เพราะว่าสมัย สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นี่
อืม
น่าจะการคมนาคมชุมชนคงยังไม่หนาแน่นใช่ไหมครับสมัยนั้น
ยังไม่นานแน่น รถก็ไม่ค่อยมีแต่ก่อนตรงนี้อยู่ อยู่เป็นอำเภอโป่งน้ำร้อน ไม่ได้ขึ้นอยู่สอยดาว
อืม
สอยดาวเป็นกิ่งอยู่ยังไม่ได้เป็นอำเภอ
อืม ทำไมพระอาจารย์ถึงเลือกจำพรรษาที่ที่วัดนี้ครับ
คือตัวนี้มันเงียบเนาะ เงียบเคยเคยอยู่ป่ามาก็เลยเอาตรงนี้เหมาะแล้ว มันเงียบดี ชุมชนก็น้อยหมู่บ้านก็น้อย เหมาะสำหรับบำเพ็ญภาวนาดี
อื จากที่อาจารย์ใช้เวลาประมาณสิบปีนะครับทำบูรณะ
อืม อืม
จนเป็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับอาจารย์ได้พัฒนาเรื่องเรื่องตรงไหนเพิ่มเติมขึ้นบ้างครับ
อ่า ก็แต่ก่อนไม่มีอะไรเลยเนาะ
ครับ
มีศาลาไม้หลังเดียวทีเนี้ย
อ๋อศาลาไม้หลังเดียวเองครับ
มีศาลาไม้หลังเดียว
อืม
ไม่มีอย่างอื่นเลย ก็มีป่ายะคา
โอ้โห
ก็มาปลูกต้นไม้
อืม
ปลูกต้นไม้ให้มัน ให้มันโตขึ้นมาอย่างที่เห็นเขียวๆอยู่เนี่ย
อ๋อที่พระอาจารย์ลงมือปลูกเองเลย
มาปลูกเอง
<chuckles>
ก็สามสิบปีแล้วต้นไม้ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะปลูก
อืม
ไปเอาที่พังงอนให้มาปลูกป่าไม้ตรงนั้น
อืมเหมือนก็ปลูกตามธรรมชาติ
ปลูกตามธรรมชาติ
อืม แล้วหลังจากนั้นครับพระอาจารย์เห็นว่าในในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ครับมีมีการ เอ่อจัดสร้างในส่วนของศาลาเทิดพระเกียรติด้วยแล้วจะเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมด้วยตรงนี้อาจารย์
อืม
มีมีแนวทางพัฒนายังไงครับเนี่ยทำไมถึงมามาถึงขนาดนี้
ตอนนั้นคือเด็กของของมูลนิธิ ไม่มีสถานที่ปฏิบัติ
อ๋อ
ก็เลยต้องต้องเอา เอาวัดเนี่ยมาทำเป็นสถานที่ปฏิบัติ แล้วก็มีเด็กนักเรียน ทั่วทั้งอำเภอหลายๆอำเภอมามาอบรม
อืม แสดงว่าที่นี่นอกจากเป็นศาสนสถานแล้วเนี่ยยังเป็นสถานศึกษาด้วย
อืม
อืมให้ความรู้ยังไงบ้างครับที่นี่ครับอาจารย์
ก็จะมีพระวิทยากร มาให้ความรู้มาแนะนำในการปฏิบัติในการ สวดมนต์ ในการ ศาสนพิธีอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ก็คือว่าสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้คือทางโรงเรียนประประสานติดต่อมาหรือว่าไงครับอาจารย์
อ่า ตั้งเรียนติดต่อมา
อ๋อ เราก็ให้บริการในเรื่องของความรู้ทางทางทางด้านพระพุทธศาสนา
อืม
อืม อาจารย์ครับแล้วในส่วนของของศาลาเฉลิมพระเกียรติตรงที่อยู่ทางทางด้านหน้าวัดนี่เป็นเป็นศาลาเฉลิมพระเกียรติ ที่เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
โอ้ตรงนี้ก็สร้างถวาย พระพี่นางก็อันนี้มูลนิธิเขา เขาเห็นว่าสถานที่ของวัดเนี่ย ไม่มีที่อบรมนะที่มันน้อยไม่พอเขาก็เลยทำตรงนั้นขึ้นมา รองรับเด็กรองรับผู้ปฏิบัติ แต่ว่า ถึงทำอย่างนั้นก็ยังไม่พออีก
อืม แล้วในในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ก็คือใครที่อยากที่จะมาปฏิบัติธรรมหรือว่าอยากที่เอ่อจะมาเรียนรู้ทางด้านเอ่อพระพุทธศาสนานี่คือได้เลย
ได้เลยมาได้ตลอด
อืมแล้วทีนี้ในส่วนของของตอนนี้ที่ทางวัดได้ดำเนินการอยู่ก็คือการจัดสร้างองค์พระปฐม
อ่า เออสมเด็จองค์ปฐม
นะครับพุทธเมตตาตรงนี้พระอาจารย์เกิดแนวคิดยังไงขึ้นมาครับทำไมถึงคิดที่จะดำเนินการสร้างตรงนี้
ตอนแรกโครงการไม่ไม่ใหญ่นะแต่ว่า
ครับ
ทำไปทำมาก็ นึกถึงพระเจ้าอยู่หัวท่านลำบากเนาะก็เลยจะ
อืม
ทำให้ถวายบุญท่าน ถวายเนี่ย ทำเล็กไป ก็กลัวว่าไม่สมพระเกียรติทำใหญ่กว่าไปก็กลัวไม่สำเร็จอีก ก็คุยกับคณะกรรมการเขาว่าอาจารย์ไหนทำแล้วก็ ทำให้สมพระเกียรติไปเลยว่างั้นนะก็เลยทำก็ทำ ไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ทำ ก็เลยทำกันเนาะ ทำแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้างมีหลายคนมาช่วย มันก็เริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเริ่มเห็นเสาแล้วล่ะตอนนี้
แล้วทีนี้เมื่อเมื่อไม่มีเมื่อมีการจัดสร้างตรงนี้ขึ้นมาแล้วครับพระอาจารย์พระอาจารย์คิดว่าประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับกับจังหวัดจันทบุรีเองก็ดีหรือว่าผู้สาธารณชนเองก็ดีตรงนี้ครับจะเป็นยังไงครับพระอาจารย์
ประโยชน์ที่มหาศาลเนาะที่จะได้รับ
ครับ
ไม่ว่ามาสวดมนต์ไม่ว่ามาปฏิบัติธรรมมันจะได้ทั้งหมดเลยเพราะอาคารของเราค่อนข้างจะใหญ่ รองรับคนได้เป็นพัน
อืม แล้วทีนี้ถ้าใครอยากที่จะร่วมบุญกับท่านพระอาจารย์นะครับในการจัดสร้างนี่ อยากให้พระอาจารย์เชิญชวนหน่อยครับผม
อืม ก็ เชิญชวนทุกคนเอาแรงก็ได้เนาะ แรงอย่างเขาคนสูงอายุก็มาหิ้วป๋องเปล่าเนาะเวลาเทปูนเนี่ย ไม่ไม่ต้องใช้ปัจจัย เอาแรงเนี่ยมาช่วยกัน ส่วนเรื่องอาหารทางวัดก็จะจัดเลี้ยง คนไม่ว่าคนที่มีความรู้ ที่เป็นช่างเป็นอะไรก็เชิญได้เนาะ ทำงานก็คือมาทำบุญด้วยแรงเนี่ยไม่ต้องปัจจัย
อืม
เชิญชวนทุกคนแหละ ที่มีจิตศรัทธา
อืมครับผมก็ต้องกราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์มากนะครับที่มาให้ข้อมูลในวันนี้นะครับผมพระอาจารย์ ท่านผู้ชมครับในส่วนของกิจกรรมอย่างที่ท่านพระอาจารย์บอกนะครับว่าการทำบุญไม่ใช่ว่าเป็นการบริจาคอย่างเดียวนะครับเรามีแรงช่วยแรงครับใครมีทุนทรัพย์เท่าไหร่ก็ช่วยกันตามกำลังนะครับไม่ได้ว่าทำให้มันเกินตัวนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้พระอาจารย์บอกว่าที่นี่เปิดรับตลอดนะครับใครที่อยากที่จะมาปฏิบัติธรรมหรือจะร่วมมาทำบุญในลักษณะใดก็ตามนะครับที่นี่ ยินดีครับเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้ครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมครับไปดูด้านบนหน่อยแล้วกันนะครับว่าความคืบหน้าของการก่อสร้างนั้นเป็นยังไงบ้างครับ ท่านผู้ชมครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่จะมีการจัดสร้าง สมเด็จพระปฐมพุทธเมตตานะครับซึ่งด้านหลังของเรานี่ก็เป็นตัวพระวิหารนะครับแล้วก็ในเร็วๆนี้นะครับคิดว่าน่าจะ จากจิตศรัทธาแรงศรัทธาที่เกิดขึ้นนะครับก็คงจะ เกิดเป็นรูปร่างแล้วก็เป็นอีกแห่งหนึ่งของศาสนสถานนะครับที่จะให้เรานั้นได้มากราบไหว้รวมถึงเป็นสถานที่ในการปฏิบัติธรรมด้วยครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับหรือว่าเมืองแปดริ้วที่เรียกกันทั่วไปนะครับอยู่ที่วัดจีนประชาสโมสรหรือว่าวัดเล่งฮกยี่นะครับซึ่งจุดนี้นะครับเป็นจุดเชื่อมต่อกับวัดเล่งเนื้อยี่นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ วัดมังกรบุพารามที่จังหวัดจันทบุรีนะครับนั่นก็คือว่าบริเวณด้านนี้นะครับไปถือว่าเป็นท้องของมังกรนะครับที่วัดเล่งเนื้อยี่ที่กรุงเทพนั้นมันถือว่าเป็นหัวมังกรแล้วก็วัดมังกรบุพารามที่จันทบุรีก็ถือว่าเป็นหางมังกรนะครับอันนี้เป็นส่วนของท้องมังกรนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับว่า มีสิ่งอะไรที่น่าสนใจบ้างและเขาจะมีกิจกรรมอะไรที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่ปุ้มนะครับที่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของทางวัดจีนประชาสโมสรนะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมมาที่นี่ก็จะพบพี่ปุ้มนี่แหละครับที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวที่มีอยู่ในวัดนะครับรวมถึงสเต็ปในเรื่องของการกราบไหว้บูชาสักการะด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ปุ้มครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่วัดจีนประชาสโมสรเล่งฮกยี่นะคะดินแดนแห่งท้องมังกร
ครับผม นั่นแหละครับ
นะคะ
พี่ปุ้มครับถามก่อนเลยว่าที่นี่มีประวัติเกี่ยวพันกับรัชกาลรัชกาลที่ห้าด้วยนะครับอยากพี่ปุ้มเล่าสู่ท่านผู้ชมได้รับฟังก่อนครับ
ค่ะ คือรัชกาลที่ห้านะคะ เคยเสด็จประพาสอะค่ะ
อืม
ที่ท่าน้ำตลาดบ้านใหม่ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะคะ
ครับ
เดินขึ้นมาที่วัดของแห่งเราของเรานะคะแห่งนี้นะคะ
ครับ
ที่วัดจีนประชาสโมสร เมื่อก่อนนี้เราไม่มีชื่อนะคะ ไม่มีชื่อจีน
อ๋อ เหรอครับ
นะคะ ไม่มีชื่อไทยอะค่ะเพราะวัดจีนเนี่ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าท่านเดินเสด็จมาประพาสเนี่ย แล้วท่านก็บอกว่าตรงเนี้ยเหมือนกับชุมชนของคนจีน
อ
น่าจะตั้งเป็นชื่อวัด
ืม อื
นะคะ ว่าวัดจีนประชาสโมสรเหมือนกับชุมชนของคนจีน
ม อื
ท่านเสด็จประพาสมาเนี่ยเมื่อวันที่
ม
ยี่สิบห้า มกราค่ะ
ครับ
พศสองสี่ห้าศูนย์
อ
นะคะ แล้วก็มาที่นี่
ืม
รับประทานเงินนะคะ ให้ที่นี่หนึ่งช่าง
ครับ
รู้สึกจะหนึ่งช่างเป็นเงิน แปดสิบ บาทอะค่ะ สมัยก่อนก็เยอะอยู่นะคะ
ครับ อืม
แต่ส่วนของที่นี่เนี่ย คือหมายถึงว่าพระสามองค์เนี่ยค่ะ
ครับ
น้องขาทำจากกระดาษนะคะ ท่านผู้ชม
อืม
เปเปอร์มาเช่มาจากเมืองจีนแบบนี้เลยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ จริงๆวัดเนี่ย
โอเค
เกิดมาตั้งแต่ก่อนรัชกาลที่ห้าอีกนะคะมีมาตั้งแต่สมัยก่อนค่ะ
ครับผม
ก่อนรัชกาลที่ห้าจนรัชกาลที่ห้ามาประทานชื่อให้วัดจีนประชาสโมสร
อืม ท่านผู้ชมครับความเป็นมาที่ค่อนข้างยาวนานนะครับจริงๆก่อนตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์อีกนะครับสำหรับวัดแห่งนี้และทีนี้ครับพระพุทธรูปทั้งสามองค์ที่พี่ปุ้มบอกว่าเป็นเปเปอร์มาเช่มาจากเมืองจีนเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ละองค์นี่ยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ
ครับ
ถ้าองค์ซ้ายสุดฝานี้ซ้ายสุดนะคะ
ครับ
เป็นพระมิตรพุทธเจ้าค่ะคุณอ๊อฟ
อืม
นะคะ ด้านสติปัญญา
ครับ
ของเราส่วนใหญ่เด็กๆก็จะมาขอเรื่องการเรียน
อืม
ผู้ใหญ่ก็มาขอเรื่องการงาน
ครับ
นะคะ ส่วนองค์กลางพระศรีสักยมุนีพุทธเจ้า ก็คือพระพุทธเจ้ายุคปัจจุบัน
อืมครับ
นะคะขวาสุดค่ะ พระไภสัชคุรุพุทธเจ้า องค์นี้จะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
อ
ส่วนใหญ่ที่จะมาขอกันจะมาขอในเรื่อง
ืม
อ่าสุขภาพการงานสติปัญญาอย่างเงี้ยนะคะ
ครับงานงานอืม
แล้วก็มีเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
อืมที่นี่เลย
ถึงสองปางที่นี่นะคะ
อืม
เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉเสงเอี้ยเนี่ยเป็นองค์แรกของประเทศไทยค่ะ
ครับ อืม โอ้โฮองค์แรกเลยนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีระฆังมน ที่มีสามใบในโลก
อืม
มีจีน มีไทย มีญี่ปุ่น แต่เมืองไทยมีที่นี่ที่เดียวนะคะคุณอ๊อฟ
โอ้โฮ
ถ้ามาที่นี่ต้องเคาะระฆังมน
<chuckles> สักหน่อยนะครับสักหน่อยเพื่อความเป็นสิริมงคล
นะคะ ถูกต้องค่ะนะคะแล้วก็จะมีมังกรแห่งโชคลาภและวาสนาให้เราขอกันด้วย
อืม
ในเรื่องของการงานในเรื่องของสุขภาพ
อืม
แล้วก็บั้นปลายชีวิตค่ะ
อืมเอ๊ะทีนี้พี่ปุ้มเมื่อเร็วๆนี้เห็นว่ามีการจัดกิจกรรมด้วยในการอ่าทอดผ้าป่าและก็สร้างพระพุทธรูปใช่ไหมครับที่นี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับตรงนี้เป็นยังไงครับพี่ปุ้ม
ตอนอ่าพระพุทธรูปที่พระเป็นพระพุทธรูปที่ไว้ในโบสถ์ใช่ไหมคะพระประธาน
ครับอืออืม
หลังใหม่เนี่ยนะคะ ที่โบสถ์พระพระอุโบสถเนี่ยของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
พระคันธราชค่ะ เป็นสมัยกรีกโบราณ
อื ม โอ้
นะคะที่เพิ่งเรา
เป็นศิลปะยุคนั้น
ใช่ค่ะ
อืม
เราเพิ่งจะหล่อเสร็จไปเมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤษภา ก็ทางกรมประชาสัมพันธ์นะคะ
อืม ครับ
ได้มาเป็นประธานในพิธีในวันนั้น
อืมก็มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมกันเยอะเลยใช่ไหมครับในวันนั้น
นะคะ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่หมายถึงว่าใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด
อืมยังไงครับพี่
ใกล้ชิดกับคน หมายถึงพระพุทธรูปตรงนี้อเล็กซานเดอร์ค่ะ สมัยกรีกโบราณเนี่ย
อืม
เป็นคนคิดค้นขึ้น หมายถึงว่าเขียนเป็นภาพของท่านนะคะ
อ๋อ อืม
หนังสือที่ได้มาที่มาหล่อพระเนี่ยได้มาจากประเทศอังกฤษนะคะ
โอ
ไม่ใช่ของไทยเราเนาะ มาจากอังกฤษค่ะแล้วก็ใกล้ชิดเหมือนถึงกับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเหล่ามวลมนุษย์มากที่สุดเลย
้ ครับ โอ้โฮ
ของประชาชนมากที่สุด เพราะฉะนั้นจะเหมาะสำหรับบ้านเราเนาะ
อืม อืม
บ้านเมืองเรานะคะ
ก็มีนัยยะมีนัยยะอยู่ในการสร้างในในการจัดสร้างนะครับแล้วทีนี้เอ่อด้านหลังนอกจากสร้างเสร็จแล้วเนี่ยต่อต่อไปนี่คือจะสามารถเข้าไปสักการะบูชาได้เลยตามปกติ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รวมทั้งมีเจดีย์เจ็ดชั้นที่นี่จะมีเจดีย์เจ็ดชั้นด้วยนะคะ
อืม อืม
ค่ะเพราะแต่ละชั้นเนี่ยก็เดี๋ยวคงจะสร้างพร้อมๆกับอุโบสถ
อืม ครับ อืม
เสร็จพร้อมๆกันนะคะให้ให้ได้สักการะกันเนี่ยค่ะก็แต่ละชั้นก็จะมีพระแม่กวนอิมมีเหล่าเทพอะค่ะ
อืม ซึ่งตรงนี้นี่ท่านผู้ชมสามารถมาร่วมบุญได้
ได้ค่ะ
อื
ที่วัด
ม
ของเราเล่งฮกยี่วัดจีนประชาสโมสรแห่งนี้ได้เลย
ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญต่อกันไปสำหรับเจดีย์เจ็ดชั้นนะครับแล้วก็พระวิหาร
ใช่ค่ะ
เอ่อ พระ พระประธานนี่เรียบร้อยไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว
พระประธานเรียบร้อยตอนนี้เรากำลังจะสร้างอุโบสถ
แต่ นี่แหละครับ เป็นการต่อบุญกันต่อไปนะครับ เพื่อที่เรียกได้ว่า
ใช่ค่ะ
อ่า จังหวัดฉะเชิงเทราถือว่าเป็นเมืองเก่า เป็นพื้นที่ถิ่น ถิ่นโบราณที่ ที่มีเสน่ห์นะครับ เนี่ยถ้าเกิดตรงนี้เสร็จสิ้นเนี่ย ผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งในการที่จะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มา มา มาแวะสักการะ มาแวะพักผ่อนนะครับ
ค่ะ
เป็นที่เรียกได้ว่ายังไงบรรเทาจิตใจหรือว่าผ่อนคลายจิตใจได้
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะวัดเนี่ยถือว่าเป็นวัดท้องมังกรอย่างที่พี่บอกคุณออฟตั้งแต่ครั้งแรกนะคะว่า
อืม ครับ
ตามความเชื่อนะคะของคนจีนก็คือเล่งเน่ยี่จะเป็นหัวมังกร
ครับ
นะคะส่วนท้องก็คือเล่งฮกยี่อยู่ที่นี่นะคะส่วนเล่งฮั่วยี่อยู่จันทบุรี
อืม อืม
ถ้าเวลาที่คนจีนช่วงตรุษจีนเนี่ยนะคะเขาก็จะไหว้กันก็คือสามวัด
ครับ อืม
ตามรอยมังกร
จากกรุงเทพเลย
ใช่ค่ะหัวท้องหางครบเลยบางคนเคร่งมากๆภายในหนึ่งวันเลยค่ะคุณออฟ
อืม โอ้โฮ วันเดียวจบเลยใช่ไหมพี่
เรียบร้อยเลย ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วนอกจากสถานที่แห่งนี้จะเป็น เอ่อ แหล่งที่เรียกได้ว่ามา มาสักการะบูชานะครับ มา
ค่ะ
มาเติมพลังชีวิตให้กับ อ่า นักท่องเที่ยวหรือว่าบุคคลทั่วไปตรงเนี้ยนะครับ ในเรื่องของกิจกรรมที่จัดเป็นประจำทุกปีในช่วงปลาย ๆ ปีก็มีด้วยในเรื่องของการกินเจ
ใช่ค่ะอ่าเพราะ
ใช่ไหมครับโดยปกติที่นี่ยังไงครับพี่
ที่นี่ก็จะมีอ๋อพอดีสัปดาห์หน้าเลยนะคะเป็นงานกินเจของเรานะคะที่นี่ก็จะมีประเพณีกินเจสิบวันสิบคืนแต่ว่าที่วัดแห่งนี้เนี่ย
ครับอืม อื ม
พวกพี่ๆเนี่ยจะทานกันก่อนถ้าที่วัดอะนะคะ
อืมครับ
แต่ที่เอ่อลง เราจะมีโรงทานอยู่ด้านข้างๆคือโรงเจ
ครับ
นะคะแต่วัดเนี่ยก็หมายถึงว่าจะมีงานเนี่ยก็คือเราเราเราจะมีการรับเจ้า
ครับ
ซึ่งตามความเชื่อของคนจีนเราเนี่ยก็คือเราจะต้องรับเจ้าลงมาก่อน
อื
จากบนสวงสวรรค์ค่ะคุณออฟ
มครับ
คือรับเจ้ากันเนี่ยในวันที่สิบสอง
สิบสอง
ซึ่งจริงๆประเพณีกินเจเนี่ยจะมีตั้งแต่วันที่สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด
อื
ตามที่ทั่วๆไปนะคะ
ม ครับ
เหมือนกับเทศกาลกินผักอะเนาะคล้ายๆกับทางใต้เหมือนกันแต่ว่าจะอาจจะไม่ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนทางใต้นะคะก็จะมีการ
ครับ ๆอืม อืม
เดินธูป
ครับ เดินธูปคืออะไรครับพี่?
เดินธูปก็คือหมายถึงเดินเดินสวดมนต์นะคะ
อื
ช่วงเช้ามาเนี่ยเราก็จะมีถ้าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเดินธูปเนี่ยซาหลักเก้า
ม
ซาก็คือสามคือวันที่สามของงานกินเจ
ครับ
เราจะเดินธูปกันนะคะ
อืม
และคือหลักก็คือหก วันที่หกเราก็จะเดิน
อืม ครับ
ธูปกันนะคะ แล้วก็วันที่เก้า
อื
เราก็จะเดินธูปกันนะคะเหมือนกับ
ม โอ้โฮ
ขอไหว้เหมือนกับให้เป็นสิริมงคลสำหรับตัวเองอะค่ะ
อืมก็คือใน ใน สิบ วันเนี่ยจะมีอยู่ สามวัน
ค่ะ
คือวันที่
ใช่
สาม วันที่ หก แล้วก็วันที่เก้านะครับที่จะมีการเดินธูป
แล้ววันที่เก้าค่ะ
แต่ถ้าช่วงปกตินอกจากวันนี้นะครับ
ค่ะ
ใครที่จะมา
สัก
โรงทานที่นี่มาได้เลย
ใช่มาได้เลย
นะครับมาปฏิบัติธรรมที่นี่มาได้เลย
นะคะ มาร่วมบุญกันที่นี่ได้เลยนะคะ
นะครับ ไม่ ไม่ต้องรอ สามหกเก้า ก็ได้แต่ถ้าเป็นพิเศษหน่อยก็โอเค
ค่ะ
สามหกเก้า ก็ ก็ว่ากันนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่สะดวกท่านผู้ชม
และ ใช่ แล้วก็จะมีประเพณีที่ยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่งก็คือในนี้จะเป็นวันลอยกระทงของจีนนะคะ
อืม
ก็คือวันที่แปด
เดือน
วันที่แปดของของอันกินเจนะคะ
อ๋อ วันที่ แปดกินเจ
ค่ะ
ก็คือเรากิน
ใช่ค่ะก็
สิบวัน วันที่ แปด มีกิจกรรมอีก
ค่ะ มีกิจกรรมก็คือวันนั้นเนี่ยเราจะลอยกระทงกัน
อืม
เหมือนกับ
อืม
เราได้ไปสักการะพระแม่คงคาเนาะที่ทำอะไรไม่ดีไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะเป็นลักษณะนี้
อืม
ซึ่งเราก็จะเอากระทงน้อยๆเนี่ยนะคะ ที่เราสวดมนต์กันเนี่ยไปลอยที่ท่าน้ำตลาดบ้านใหม่ที่สมัยรัชกาลที่ห้าเสด็จด้วย
ครับ อื้อฮือ
นะคะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะคะ
นะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสีสันเป็นกิจกรรมทางพุทธศาสนาที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
สำหรับเทศกาลกินเจ จริง ๆ แล้วในทั่วประเทศที่ทานเหมือนกันหมดนะครับ ใครสะดวก เอาเป็นว่าถ้าใครสะดวกที่ไหนก็เชิญใกล้ ๆ เป็นการร่วมบุญกัน ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ แต่ถ้าใครอยู่ใกล้ ๆ ฉะเชิงเทราหรือแปดริ้ว อยากที่จะแวะมาเชิญเลยนะครับย้ำอีกทีนะครับ
ค่ะ
สามหกเก้า เนี่ยมีการเดินธูปนะครับ วันที่ แปด ก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมลอยกระทงนะครับ
ลอยกระทง
คือเราสวดเสร็จก็เอาไปลอยเพื่อเป็นการขอขมาแม่คงคาเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม
ถูกต้องค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้พี่ปุ้มเชิญชวนอีกครั้งละกันนะครับสำหรับเรื่องการสร้างพระสร้างศาลาการเปรียญสร้างเจดีย์เจ็ดชั้นรวมถึงเทศกาลกินเจด้วยเชิญครับพี่
ค่ะ ค่ะ ก็เชิญ ขอเชิญนะคะ พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ ร่วมบุญใหญ่ด้วยกันสร้างอุโบสถหลังใหม่ให้กับวัดจีนประชาสโมสรนะคะ ก็ตอนนี้เราได้วางศิลาฤกษ์ไปแล้วนะคะ มาร่วมบุญได้ที่วัดจีนแห่งนี้นะคะ พร้อมกับมาร่วมบุญกันในเรื่องของเทศกาลกินเจที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะพศสองห้าห้าแปด แห่งนี้นะคะ ร่วมบุญกันมากินเจเดินธูปลอยกระทงร่วมกัน สะดวกมาวันไหนได้เลยนะคะ
ครับผม ครับวันนี้ก็กราบขอบคุณพี่ปุ้มมากนะครับ ที่มาร่วมสนทนาในรายการวันนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะค่ะ
ท่านผู้ชมครับ แล้วก็ฝากทิ้งท้ายท่านผู้ชมย้ำอีกทีนะครับ สำหรับกิจกรรมที่เป็นประโยชน์อย่างนี้นะครับ ในเรื่องของเทศกาลกินเจนะครับ แล้วก็รวมถึงที่เราทำตั้งแต่ช่วงต้นนะครับ ก็คือที่วัดเทพประทานนะครับ แต่ที่จะร่วมสร้างพระที่จังหวัดจันทบุรีที่สอยดาวก็เชิญนะครับ หรือว่าใครสะดวกมาที่แปดริ้วก็แล้วแต่สะดวกเลยแล้วแต่ศรัทธาหรือจะไปทั้งสองที่ก็ไม่ว่ากันนะครับตรุษจีนปีนี้มากรุงเทพมาไหว้ที่แปดริ้วไปจันทบุรีไปต่อวัดเทพประทานก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมบุญทำบุญเป็นสายเลยนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกันในช่วงเทศกาลช่วงกินเจอย่างนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมกับพี่ปุ้มลาท่านผู้ชมไปเลยพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ